รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการคิดดีทำดีจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดยานนาวาพระอารามหลวงศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยนั่นเอง รายการคิดดีทำดีนั้นได้มีโอกาสกราบนมัสการพระพรหมวชิรญาณเจ้าวาดวัดยานนาวา ท่านก็จะเล่าถึงศาสนกิจที่ท่านได้ทำเพื่อพุทธศาสนิกชนชาวไทยนั่นเองติดตามชมได้ในช่วงหน้าครับ
เพราะมันไม่ใช่ว่าสร้างโรงพยาบาลนี่มันเป็นตัวอาคาร
มันมีองค์ประกอบเยอะ
มันมีองค์ประกอบเยอะ
ครับ
เนื่องจากเครื่องมือการแพทย์แล้วก็แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ประมาณที่จะจัดสรร
ครับ ครับ
ต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆ
ครับ ในอดีตที่ผ่านมาพระสงฆ์ในชนบทเวลาอาพาธจะต้องเข้ารับการบำบัดรักษา ที่โรงพยาบาลท้องถิ่นในอำเภอปะปนและแออัดกับคนไข้คฤหัสถ์ซึ่งมีจำนวนมากอยู่แล้วจนเตียงและห้องไม่เพียงพออันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงทราบถึงปัญหาของพระภิกษุสงฆ์อาพาธ และทรงตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลสงฆ์ ซึ่งคณะสงฆ์และประชาชน 19 จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือดำริจัดสร้างขึ้น เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติในมหามงคลเฉลิมพระชนม์ 50 พรรษาในปีพุทธศักราช 2545 พร้อมพระราชทานนามโรงพยาบาลนี้ว่า โรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ และได้เสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปทรงวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลแห่งนี้ณบ้านปลาดุกตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2545 ภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิโรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ โดยพระราชานุญาตสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เรากลับนำผู้ชมมาในรายการคิดดีทำดีวันนี้ เราได้รับเกียรติอีกครั้งจาก พระเดชพระคุณเจ้าพระพรหมวชิรญาณเจ้าอาวาสวัดยานนาวานะครับซึ่งศาสนกิจของพระคุณเจ้านั้นมีทั้งในต่างประเทศและในประเทศมากมายเหลือเกิน เมื่อครั้งที่แล้วเราพูดถึงศาสนกิจของพระคุณเจ้าที่เดินทางไปต่างประเทศไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาและประกอบ ศาสนกิจมากมายที่เกิดประโยชน์ให้เกิดคุณประโยชน์มหาศาลกับประเทศไทย วันนี้เราจะโฟกัสมาที่ ในประเทศคือศาสนกิจภายในประเทศไทย ไปพบกับพระคุณเจ้านะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดยานนาวาพระพรหมวชิรญาณกันครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ขอเจริญพร
พระคุณเจ้าครับ ศาสนกิจในประเทศเนี่ย ถ้าที่ทราบมีหลายอย่างเหลือเกิน แต่อยากให้พระคุณเจ้าพูดถึงเรื่องของ 12 โครงการ
คือ สืบเนื่องมาจาก ปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 50 พรรษาของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ครับ
พระองค์ ทรง มีพระประสงค์อยากจะทำโครงการขึ้น เนื่องในมหามงคลนั้น 50 โครงการ
ครับ
ขอให้อาตมาช่วยเลือกด้วย
ครับ
อาตมาก็ได้ร่วมกับราชเลขานุการคือ พลอากาศเอกสฤษดิ์พงศ์สุขวิมล
ครับ
พร้อมทีมงานกองกิจการในพระองค์
ครับ
พยายามเลือกโครงการต่างๆเข้าไป ครบ ทั้ง 50 โครงการบางโครงการนั้น เป็นโครงการที่ทำเสร็จ ใน ระยะเวลาอันสั้นแต่บางโครงการก็ต้องใช้เวลานาน
ครับ
ครอบคลุมหมดทุกโครงการ ทีนี้ มีความคิดของ ผู้ว่าการจังหวัดและเจ้าหน้าจังหวัด 20 กว่าจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ ปรารภว่า พระ สงฆ์นี่ส่วนใหญ่ 75% ของพระสงฆ์ในประเทศนี่ เป็นพระสงฆ์ที่อยู่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 กว่าจังหวัด
ครับท่าน
ท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่นั่นก็จริงแต่ว่าท่านก็ จะเรียกไปเผยแผ่ปฏิบัติภารกิจจังหวัดต่างๆตลอดถึงในต่างประเทศด้วย กลับจาก ไปปฏิบัติภารกิจ แล้วก็หรือไปต่างประเทศเนี่ยก็จะกลับไปลงภูมิลำเนา เฉพาะในพื้นที่นี่ก็มีพระสงฆ์จำนวนมากอยู่แล้วเวลาเจ็บป่วยก็ลำบาก ก็จะต้อง ไปปะปนกับฆราวาสที่อยู่ในโรงพยาบาล ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือในอำเภอ ชนบทนั้น แออัดมาก
ครับ
ไม่สามารถที่จะรองรับคนป่วยได้ เพียงพอ
ครับ
โดยเฉพาะพระสงฆ์ถ้าจะเดินทางลงมา รับการบำบัด อาพาธที่ โรงพยาบาลสงฆ์ในกรุงเทพนี่ก็อยู่ไกล
ครับ
การคมนาคมไม่สะดวก แล้วก็ค่าใช้จ่าย ก็เพียง ก็มาก ทางคณะสงฆ์ 20 กว่าจังหวัดนั้นก็ ประชุมกันอยากจะให้มีโรงพยาบาล สงฆ์เกิดขึ้น จะตั้งที่ไหนก็ได้ในเขต
ครับ
20 กว่าจังหวัดนั้นเริ่มตั้งแต่
ในตะวันออกเฉียงเหนือ
เนี่ยนครนายกขึ้นไปเรื่อยขึ้นไป แต่ไปมาก็ไปตกลงกันไปสร้าง ที่ จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งว่าอยู่ตรงกลางของ
ครับ ของอีสานนะฮะ
ในภาคนั้น
ครับ
ก็มาปรารภกับอาตมาอาตมาเองเนี่ยมีภารกิจสาธารณกิจอยู่เยอะ คงจะไม่สามารถ เพราะว่า อาตมาก็รับภาระในเรื่องอื่นๆอยู่
ครับ
ในช่วงนั้น ปฏิบัติสาธารณกิจทั้งในประเทศด้วยทั้งในต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะ
ครับ
ขณะนั้นไป เผยแผ่พุทธศาสนาในยุโรปในอเมริกาในฐานะที่มาตอนนั้นเป็น เลขานุการแม่ของงานพระธรรมทูต
ครับ
ก่อนที่ไปต่างประเทศนี่ก็ทำงานในทั่วประเทศในประเทศไทย
พระเดชพระคุณเจ้าก็เดินทางตลอดนะครับ
เดินทางตลอด สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏิสร้างวัดทำอะไรยังพอได้แต่ว่าที่สร้างโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โห มัน
งานใหญ่
อังคาพยพมันเยอะแยะเหลือเกินไม่รู้เลยแบบเราไม่มีความชำนาญเพราะมันไม่ใช่ว่าสร้างโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นตัวอาคาร
ครับครับ มันมีองค์ประกอบเยอะ
มันมีองค์ประกอบเยอะ
ครับ
เนื่องจากเครื่องมือการแพทย์แล้วก็แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ประมาณที่จะจัดสรร
ครับ ครับ
ต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเพราะฉะนั้นมาก็คิดถึงเรื่องนี้นี่ก็เลย
ครับ
ไปเสียท่านไป ท่านก็ยังมาอยู่แต่พอมาถึงปีมหามงคล50 พรรษาสมเด็จพระบรมปีนั้น 2545 พอเขาเฝ้าแล้วบังเอิญมันมีขาดอยู่พอดี
ครับ ครับ
มันเขาก็มาขอให้บอก ยังไม่มีโครงการโรงพยาบาลนี่ใน50โครงการ
ครับ
ของสมเด็จพระบรมนี่
ครับ
มาก็เลยนำความกลับถวายพระพรให้พระองค์ทรงทราบ ปรากฏว่าพระองค์ ก็ลองถามว่าจะพอทำได้ไหม อาตมาภาพก็ทูลว่ารู้สึกเขามีความ มุ่งมั่นกันเหลือเกินระหว่าง บรรดาเจ้าคณะจังหวัดต่างๆพร้อมกับทางฝ่ายบ้านเมืองด้วย
ครับ ที่อยากจะให้มีโรงพยาบาลดูแลพระสงฆ์
แต่ ใช่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ20
ครับ
จังหวัดครับพื้นที่ที่มีพระสงฆ์มากที่สุด
ครับ
แล้วก็ องค์ท่านก็ รับสั่งว่าถ้า โรงพยาบาลสงฆ์เทพเนี่ย ได้ทราบว่ามีวัตถุประสงค์ รับ คนไข้ซึ่งเป็นพระสงฆ์เท่านั้น ไม่สามารถที่จะไป
ครับ
รักษา
ที่เป็นฆราวาสครับครับ
คนชาวบ้านธรรมดาได้ เพราะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ต้องนึกถึงประชาชนที่ ลำบากยากจนด้วย
ครับ
พระองค์ท่านก็บอกว่า อยากจะฝากประชาชนนี้ไว้กับพระสงฆ์ด้วยหมายความว่าระยะเวลาตั้งไข่นี่การสร้าง
ครับ
โรงพยาบาลนี้ ก็จะลำบากหน่อย แต่ว่าด้วย บารมีด้วยศรัทธาที่ ประชาชนนับถือพระเนี่ย ในระยะยาวเนี่ย พอสร้างเสร็จตั้งไข่เสร็จเนี่ย ประชาชนก็จะมี ศรัทธาบริจาคเป็นปัจจัยบ้างเป็นทรัพย์สินบ้าง
ครับ
ก็เลยอยากจะขอฝากประชาชนแล้วก็มาก็เลยนำเรื่องนี้ มา เสนอทาง คณะกรรมการเขา ผลสุดมาก็เลยได้รับเลือกให้เป็นที่ปรึกษา
ครับ
ก็เลยรับสั่งว่าน่าจะตั้งเป็นมูลนิธิ เพื่อ ดูแลเรื่องนี้
ครับ
พระองค์ท่านก็ทรงร่างใบรอนไม่ละเอียดเองทรงเองปรากฏว่า ในระบุให้พระองค์ท่านระบุให้อาตมาเป็นประธานมูลนิธิตลอดชีวิต คนอื่นทั้งหมดให้4
<laughs> ครับ
ปี
ครับ
ก็นำความถวายพรพระองค์ท่านก็เสด็จ ไป ทรงวางศิลาฤกษ์ให้วันที่
อืม
23 พฤษภาคม 2547 ปีนั้น
ครับ
อาตมาจำได้เพราะว่าวันที่ 24เนี่ยเป็นวันเกิดอาตมา
อ๋อ
พระองค์ท่านพระทาน ฤกษ์ให้เป็นวันที่ 23แต่นั้นก็เริ่มจับเสือมือเปล่าเลยยังไม่มีเงินในตอนนั้นก็เลยเริ่มต้น
ครับ ครับ
มาสักพักหนึ่งได้ประมาณสัก6 เดือนพระองค์ท่านก็ มี พระประสงค์ว่าคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นเนี่ยมันไม่ค่อยจะมั่นคง มันลาออกได้เป็นอะไรได้ ถ้าจะให้มั่นคงจริงๆพระองค์ท่านมี พระปรีชา
ครับ
มีประสบการณ์มีพระประสบการณ์ในเรื่องต่างๆเหล่านี้มาก
ครับ ครับ
ก็เลยรับสั่งว่าน่าจะตั้งเป็นมูลนิธิ เพื่อ ดูแลเรื่องนี้
ครับ
พระองค์ท่านก็ทรงร่างใบรอนไม่ละเอียดเองทรงเองปรากฏว่า ในระบุให้พระองค์ท่านระบุให้อาตมาเป็นประธานมูลนิธิตลอดชีวิต คนอื่นทั้งหมดให้4
<laughs> ครับ
ปี
ครับ
โหมันยิ่งกว่า คนคำคนนั้นเขาเลือกกันมาเรา ทรงแต่งตั้งโดยมูลนิธิ ท่านโดยใช้มูลนิธินี่เป็น เครื่องมือ
พระเดชพระคุณเจ้าก็เลยต้องรับเป็นประธานมูลนิธิตลอดชีวิตเลย
ใช่ต่อชุดเลย
ตอนนั้นต้องบอกว่าเดชพระเดชพระคุณเจ้าอยากจะเรียกว่าทำงานถวายสมเด็จพระบรม ครบ50 พรรษาด้วยนะครับครับ
ใช่ 50 พรรษา พระองค์ท่านทรงพอพระทัยมาก
ครับ
ได้เสด็จไปเห็นโครงการที่ทำเนี่ย แล้วก็ รับบริจาคได้จาก รัฐบาลมา100 ล้าน
ครับ
ตอนนั้นเราหาเองหมดเลย
ครับ
จนกระทั่งเปิดทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธามาบริจาค
ยังมีศรัทธาบริจาคอยู่ในพร
ครับกี่ร้อยเตียงครับพระเดชพระคุณเจ้า
400 เตียงในพร
400 เตียงครับ นี่หมายถึงว่า เป็นพระประสงค์ที่อยากจะให้ดูแลทั้งประชาชนในพื้นที่ด้วย
อย่าพร
และพระสงฆ์ด้วย
ให้เป็นโรงพยาบาลสงฆ์ต้นแบบ ที่สามารถรักษา ประชาชน
ครับ
ในชนบทได้
ครับ
และนอกจากนั้นพระองค์ท่านยังมีพระวิสัยทัศน์ว่า ถ้าเป็นไปได้นะก็ควรจะรับคนไข้ที่เป็นพระสงฆ์
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยเช่น
อืมครับ
ลาวเขมรนี้เป็นต้นหรือพม่าเนี่ยสามารถรับได้
ครับ ครับเพราะการแพทย์บ้านเรายั
ใช่เพราะว่า
งดีกว่าเขามากอะนะครับ
พระผู้ใหญ่เหล่านั้น
อืม
เมื่อ รับการบำบัดอาพาธแล้วเนี่ยท่านเป็นที่นับถือของประชาชนมันก็จะมีผลว่า
ครับ
เป็นเพื่อนบ้านกัน
ครับให้ดูแลพระสงฆ์ไปจากประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ใช่ใช่ รัฐทางด้าน
เรียกว่าจะได้ผูกมิตรกัน
ใช่ผูกมิตร
แน่นแฟ้นนะครับ
นี่เป็นนโยบายที่ดีมาก
ครับ
เราก็ ตั้ง โครงการขึ้นมาอีก นอกจากจะมีโครงการ สร้างโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้ยังต้อง ทำกิจการอื่นๆอีกเป็นโครงการเสริม
ครับ
เช่นโครงการ
เรียกว่า
หน่วย
เป็นโครงการที่เป็นรูปที่จะมีความต่อเนื่อง
ใช่ใช่
กับโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ
ใช่เพราะพระที่
อืม
จะเข้ามาบำบัดรักษาเนี่ยมาจากหลายจังหวัด
ครับ ครับ
ทีนี้พอมาถึงแล้วบางทีเราก็มองเห็นว่าถ้าหาก สถานที่ห้องไม่พอเนี่ย พระองค์ท่านก็โปรดให้ มีที่พักฟื้นอยู่ใกล้ๆที่พักฟื้นนี่ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตนี่ก็อยากจะทำเป็นวัดเฉลิมพระเกียรติอยู่ติดกับโรงพยาบาลหรืออยู่ในโรงพยาบาลคือความจริง
ครับ อืม ครับ
พื้นที่โรงพยาบาลนี่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์กรุงเทพหรือโรงพยาบาลสงฆ์โดยเฉพาะโรงพยาบาลสงฆ์ที่อุบลเนี่ย
ครับ
ให้ถือว่าเป็น ที่อยู่ของพระสงฆ์
อืม
เพราะพระสงฆ์จะได้เปิดไหลได้ไม่จำเป็นต้อง
ครับท่าน ครับท่านครับ
คุมเสมอไป
ครับ
และในนั้นพระองค์ท่านก็มีพระประสงค์อยากจะให้มี ถ้าหากพระสงฆ์มาถึงแล้ว ห้องเต็มก็ พักอย่างที่
มีสถานที่พักฟื้นรับรองก่อน
รับรอง ใช่ใช่รับรองก่อนอยู่นี่ก่อน
ครับ
รอจนกว่า
ก็อาจจะเป็นหมายถึงว่ามีอีกอาคารหนึ่งที่จะดูแลพระสงฆ์ที่ต้องรอพักห้องผู้ป่วยครับ
พระ ใช่ รอขึ้นไป โรงพยาบาล
ครับ
เป็นอาคารที่พักอยู่
ครับครับก็จะได้ไม่ลำบากนะครับ
ข้างๆใช่ทีนี้พอพระสงฆ์ห้องว่างแล้วพระสงฆ์ลงมาองค์ที่นั่นหายแล้วก็ลงมาพักข้างล่างอีกได้
อืมครับ
พักฟื้นแทนที่จะกลับไปเลยบางที
ครับ
ยังจำเป็นต้องยังอยู่ในช่วงของ
ตรงนั้นอีกกี่ร้อยห้องครับพระเดชพระคุณเจ้า ที่สำหรับห้องที่จะพักฟื้นรอที่จะไปพักอยู่ในห้องผู้ป่วย
คือโครงการเนี่ยเรายังต้องการจะเป็นวัดเลย
ครับ
แต่เราทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
เราก็ทำไว้ 2-3 หลังตึก
ครับ
ตึกสำหรับพักเนี่ย
ครับ
นี่ถ้าหาก ในอนาคตเนี่ยเราขยายไว้ประมาณ30 ไร่ติดข้างๆโรงพยาบาลเลยนะ
ครับ ครับ
ก็ตั้งใจจะให้ ถ้าหากพระท่าน หายอาพาธแล้วมาพักฟื้นที่นี่ได้หรือถ้าหาก
ครับ
ท่านไม่หายเกิดมรณภาพลง
ครับ
สามารถที่จะรองรับเผาศพที่นี่ได้เลย
อ๋อ
ที่
ครับ ก็เลยไปอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ในพื้นที่เดียวกันข้างๆ
ที่จะสะดวก
เฉพาะ
กับ ผู้เกี่ยวข้องด้วยครับ
ครบวงจรเลยให้ครบวงจรตัวนี้ก็เป็น
ครับ
ญาติโยมมาทำบุญได้รับบริจาคได้ก็สนับสนุนโรงพยาบาล
ครับ ครับ
นี่คือที่แพลนกันไว้ แต่ตอนนี้สำหรับวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ย เรา มีปัญหานิดหนึ่งก็คือพื้นที่ เป็นที่สาธารณะแต่ว่าชาวบ้านเข้าไปใช้สอยอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ต้องไปขอความร่วมมือจากชาวบ้าน
ครับ
ให้ขยับขยายไปแล้วก็จะใช้ที่ตรงนี้ตอนนี้กำลังทำโครงการอยู่ อันนี้เป็นโครงการที่ 2สถานที่พระพักฟื้นโครงการที่3ก็คือ
ครับ
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เพราะว่า เทียบเสียลองคิดดูคือ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสเหมือนกันอย่างเดียวคือไม่ค่อยจะไปโรงพยาบาล
ครับ
ไม่ค่อยจะไปตรวจสุขภาพเราก็พยายามจะให้
จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
พระสงฆ์เนี่ยท่านอย่างน้อยไปตรวจสุขภาพปีละครั้งก็ยังดี
ครับ
แต่ที่นี้เท่าที่เป็นอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านก็ตามหรือจะเป็นพระก็ตาม จะไปตอนอาการล่อแร่แล้ว
ครับ
นี่จะเป็นและจะไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะ
ครับ
อาตมาไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเป็นเหมือนกัน
ครับ
พวกฝรั่งก็เหมือนกัน
ครับคือถ้าไม่เจ็บจริงๆไม่อยากไป
นี่เป็นเรื่อง ไม่อยากไป
ไม่อยากไม่ป่วยไม่อาพาธจริงๆไม่อยากไปครับ
ใช่ พอมาถึงโอ้โหแย่แล้วเพราะฉะนั้นก็ทำโครงการขึ้นมาเสริมซึ่ง
ครับ
การจะทำโครงการนี้ต้องเนื่องจากโครงการเราเป็นโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระบรมสารีริกก็ต้องขอพระบรมราชานุญาต
ครับ
มันมีครั้งหนึ่งเราจะทำโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว80 พรรษา
ครับ
ก็20 จังหวัดเนี่ยจะทำ พอดีทำโครงการโปรดลงมาแล้วปรากฏทางกระทรวงสาธารณสุขท่านรัฐมนตรีท่านก็ มีน้ำใจท่านพอรู้ว่าเรา ทำโครงการนี้ไปเสริมท่าน เราไปช่วยท่านแล้วท่านก็บอกว่าเอ๊ะ ท่านเป็น กระทรวงเองท่านไม่ได้ทำท่านอยากจะมาร่วมกับเราด้วย
ครับ
ก็มาขอร่วมทีนี้เราก็ขอพระบรมราชานุญาตแล้ว เราได้เป็นประธานโครงการ
ครับ
ท่านเลยขอมาเป็นประธานดำเนินงานปลัดกระทรวงก็มาเป็นเลขานุการ ก็เลยทำงานร่วมกัน
ดีจังเลยครับพระเดชพระคุณเจ้า
ทั่วประเทศเลยที่มาก็เลยไปทั่วประเทศเลย
ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
เลยกลายเป็นอาตมานี่กับรัฐมนตรีกับทางกระทรวงก็ทำงานร่วมกัน
ครับ พระเดชพระคุณเจ้าวันนี้ต้องกราบคุณที่ให้ความรู้แล้วก็ถือเป็น ศาสนกิจภายในประเทศที่ เป็นงานสำคัญนะครับที่จะถวายสมเด็จพระบรม ในโอกาสในพระราชวโรกาสเจริญพระชนมายุ 50 พรรษา แล้วก็ถือเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ต้นแบบในพื้นที่ จังหวัดตะวันออกเฉียงเหนือที่ดูแลพระสงฆ์กว่า 20 จังหวัด
พอ
นอกเหนือจากนั้น ก็ยังมีพระประสงค์ที่อยากจะให้ดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธในประเทศเพื่อนบ้านด้วยจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยเรื่องถึงประชาชนคนยากจนทั้งหลายที่จะเข้าถึงการแพทย์ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็
ใช่ ประชาชนยากจนด้วย
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แน่นอนครับยังมีอีกหลายโครงการที่จะต้องนำมา บอกกับท่านผู้ชม
พร
ในโอกาสต่อๆไปวันนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
พร
ครับท่านผู้ชมคงได้รับทราบนะครับศาสนกิจในประเทศ จากท่านเจ้าอาวาสวัดยานนาวาพระพรหมวชิรญาณที่ ถวายงานสมเด็จพระบรมและงานอื่นๆทางศาสนกิจ ซึ่งก่อให้เกิดคุณูปการ กับชาติบ้านเมืองโดยในพุทธศาสนาของประเทศด้วยนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับกับรายการคิดดีทำดี และก็ติดตามพระพรหมวชิรญาณได้ในโอกาสต่อๆไปวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ สำหรับผู้ชมรายการคิดดีทำดีสามารถร่วมติชมรายการได้ครับโดยโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแห่งนี้ รายการก็จะมีของที่ระลึกมอบให้
ตั้ง โครงการขึ้นมาอีก นอกจากจะมีโครงการ สร้างโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้ยังต้อง ทำกิจการอื่นๆที่เป็นโครงการเสริมพระที่จะเข้ามาบำบัดรักษาเนี่ยมาจากหลายจังหวัด
ครับ ครับ
ทีนี้พอมาถึงแล้วบางทีเราก็มองเห็นว่าถ้าหาก สถานที่ห้องไม่พอเนี่ย